รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดย ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ CP สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอ เช่นเดียวกับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ครับผู้ชมเนี่ยส่งเรื่องราวมายังรายการอยากให้เราเข้ามาช่วยเหลือแม่ค้าขายข้าวต้มมัดแต่เดิมเนี่ยเธอเคยทำงานอยู่ที่โรงงานครับแต่ว่าต้องออกมาดูแลลูกเพราะว่าลูกมีพัฒนาการช้าครับส่วนสามีเนี่ยก็ทำงานเป็นหลักครับแต่ว่าไม่พอครับเธอเลยต้องออกมาขายข้าวต้มมัดขายตั้งแต่ช่วงบ่ายถึง3 ทุ่มครับโดยช่วงเช้านะครับก็ต้องดูแลลูกก่อนแล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนเด็กพิเศษแล้วกลับมาเตรียมของแล้วก็ไปขายในช่วงบ่ายครับถ้าเกิดขายหมดเนี่ยวันหนึ่งจะได้กำไรแค่400 บาทแต่ส่วนมากจะขายไม่หมดกำไรก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ก็ต้องทำเพราะว่าต้องหาเงินมาใช้กินอยู่กับลูกครับส่วนเงินเดือนของสามีเนี่ยเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟก็แทบจะไม่พอแล้วครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของแม่ค้าขายข้าวต้มมัดคุณแก้วตาแก้วจุฬาวัย 47 ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ คุณแม่ครับคุณแม่รู้จักบ้านคุณแก้วตาเหรอครับ นี่เขาบอกว่าเดินไปไม่ไกลแต่จริงๆถ้าเราเดินมาเองเราก็จะไม่รู้เนาะว่าตรงไหนเพราะว่าบ้านเยอะมาก อ๋อเลี้ยวนี่ หลังตรงนู้นเหรอครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่แก้วตาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ค่ะ
The Mailbox ที่เรานัดกันไว้วันนี้นะครับครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ ทำข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวต้มมัด
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปนั่งดูข้างในได้ไหมครับ
นั่งได้ค่ะ บ้านเล็กหน่อย <laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้กำลังทำข้าวต้มมัด
ค่ะ
ไส้อะไรครับวันนี้
มีสองไส้ค่ะ มีเผือกกับกล้วยค่ะ
ผมสามารถช่วยทำได้บ้างไหมครับ
ได้ค่ะ ได้
กว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่แก้วตาเนี่ยทำตั้งแต่กี่โมงแล้วครับวันนี้
ทำตั้งแต่ตี 5แล้วค่ะก็ลุกมาเตรียมข้าวให้แฟนเขากวนข้าวเสร็จก็หนูก็เตรียมตองเตรียมของไว้นะคะ6
ครับ
โมงหนูก็หยุดของไว้ก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาแวะเข้าตลาดมาซื้อของเตรียมไว้ทำอีกรอบทำเสร็จก็ประมาณเที่ยงบ่าย
เที่ยงถึงบ่ายประมาณนั้นช่วงนั้นก็ออกไปขายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วขายกลับมากี่โมงครับ
กลับมาก็3 ทุ่มค่ะ
ถามก่อนว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ขายยังไงครับ
จะเป็นมัดหนึ่งนะคะ13ค่ะ
13 บาท
2 มัด25
2 มัด25 บาท
ค่ะ
วันหนึ่งทำเยอะไหมครับ
ประมาณ100ได้ค่ะ
100 มัด
ค่ะ
เท่ากับ 1,300 บาทกำไรเท่าไหร่ครับ
400ได้ค่ะ
วงเล็บถ้าขายหมด
ใช่ค่ะใช่
ต้องขายหมด 100 มัดด้วย
ใช่
แล้วถ้าไม่หมดล่ะครับทำไง
ก็ไม่หมดหนูก็แจกชาวบ้านนะคะ
แจกเลยเหรอครับ
ค่ะหนูไม่ได้เก็บเพราะว่ามันไม่มีตู้เย็นหนูก็ต้องแจกเขาแต่จริงๆมันก็เก็บได้นะคะแต่มันรสชาติมันจะไม่เหมือนเดิม
รสชาติจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็เลยทำใหม่ทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะต้องทำใหม่
ซื้อประจำค่ะ ยิ่งทำมาใหม่ๆอ่ะหอมมาก พี่ก็จะแบบว่าไม่ต้องมัดตอก <laughs> เสียเวลาพี่ก็เอาจานไปให้เขาเลย ใส่มาให้พี่กิน พี่ก็กินอร่อยค่ะอร่อย ชอบกล้วยกับชอบเผือกข้าวเหนียวข้าวมูลมันดี ไม่ถึงกับหวานมาก แล้วเขาทำสดด้วยค่ะ เพราะตอนเช้าเรายังเห็นเลยเขาหิ้วกล้วยเป็นหวีๆบ่ายเขาก็ขายแล้ว บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด วันไหนที่เหลือเขาก็แจกเขาก็ไม่ได้ว่าเก็บไปขายต่อ
แล้วอย่างเมื่อวานนะครับล่าสุดเลยขายหมดไหมครับ
มันก็ไม่หมดหรอกค่ะ
เหลือเยอะไหมครับ
ก็เหลือเยอะอยู่นะคะประมาณสัก30 มัดได้ค่ะ
เหลือ30 มัด
ค่ะ
30 มัดมัดละ13 บาท390 บาท
มันก็ได้แต่ทุนนะคะ
เท่ากับเมื่อวานทำงานฟรี
เราก็ต้องลดจำนวนที่ทำนะคะ
ในวันต่อไป
ใช่ค่ะปกติเราจะขาย100แล้วก็ลดเหลืออยู่ประมาณสัก 70
100 มัดอ่ะ 70 มัดมันแบบนี้มันเท่ากับว่าเราต้องเดาด้วยนะ
ทำใจอยู่นะคะเพราะว่าเราทำอยู่อย่างเดียวทำแต่ข้าวต้มมัดขายนะคะ
แล้วพี่แก้วตาทำข้าวต้มมัดขายนานหรือยังครับ
2-3 ปีได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนครับมาขายได้ยังไง
ต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูกเพราะว่ามันไม่มีคนเลี้ยงลูกค่ะ
เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงงานเย็บผ้าค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือ
ป้าค่ะพี่สาวเขาเลี้ยงให้
พี่สาวเลี้ยงให้แล้วเขาไม่อยู่แล้วเหรอครับที่อื่น
จ้างเขา ไปเลี้ยงหลานนะคะ
เขาก็กลับบ้านเข้าไป
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องออกจากโรงงานมา
ใช่ค่ะต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูกเองเราก็ต้องหาอะไรทำ
ขายข้าวต้มมัด แล้วทำไมถึงเลือกทำข้าวต้มมัดครับ
พี่สาวเขาช่วยสอน
แล้วก็เลยมาทำขายเองเลย
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตถามอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าลูกพี่แก้วตาเนี่ยมีพัฒนาการช้าด้วย
ค่ะตอนนี้อยู่ป.6 ก็ประมาณ12 แกจะอยู่ประมาณสัก8
12
ขวบนี่นะคะ
หมายถึงว่าอายุจริงอะ12แต่พัฒนาการอยู่เหมือนประมาณ8ขวบ
ค่ะใช่ค่ะแต่การช่วยเหลือตัวเองนะช่วยได้อยู่ค่ะเราต้องพูดต้องย้ำ
อือฮึ
ต้องบอกแกอย่างนี้นะคะไป หาหมอไปรักษาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ
เขาก็มีลูกพัฒนาการช้าเขาก็มาซื้อของได้นะคะซื้อของเป็นแม่สั่งอะไรมาก็จำได้ซื้ออะไรทอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้นะคะก็เขาจะเงียบๆอ่ะแต่ถ้าเราถามเขาก็จะตอบ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ก้าวเขาก็จะช่วยมัดช่วยสับตอกแล้วก็มามัดแล้วก็จะมีไปซักผ้าตอนเช้าอะนะที่เห็นเขาจะติดแม่ถึงเขาจะโตแล้วช่วยแม่เนี่ยซื้อข้าวซื้อของซื้อผักซื้ออะไรอย่างเงี้ยได้นะ
แม่ผมเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มมัดครับผมช่วยยกของครับกรีกตอกครับก็ซาวข้าวครับช่วยแม่ซื้อของครับผมเห็นแม่เหนื่อยครับก็อยากช่วยแม่ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความ
แล้วแฟนพี่แก้วตาล่ะครับเขาทำอะไรครับ
เขาทำงานโรงงานนะคะเขาก็มาช่วยกวนข้าวค่ะ
ตอนก่อนออกไปทำงานตอนเช้า
ค่ะก่อนออกไปทำงานค่ะเขาเตรียมของเตรียมข้าวไว้เสร็จเราก็ ลุกขึ้นมาทำใบตอง
อือหือแล้วแฟนก็ออกไปทำงานที่โรงงาน
ค่ะแฟนก็ออกไปหนูก็ห่อไว้
ตอนนี้ผมทำงานอยู่โรงงานขนมปังนะครับรายได้ก็ไม่แน่นอนนะครับบางทีก็มีโอบางทีก็ไม่มีครับก็ไม่พอนะครับคนเดียวมันก็ลำบากครับผมบางทีก็ยืมกู้เขามาอย่างเงี้ยครับกินข้าวบางทีตังค์ไม่มีอย่างเงี้ยอยู่กัน2-3 คนอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยลำบากอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่ารายได้หลักตอนนี้เนี่ยจะมาจากทางแฟนพี่แก้วตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นำไปใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ก็จ่ายค่าบ้านนะคะ
ค่าเช่าบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟมีไหมครับค่าน้ำค่าไฟด้วย
มีค่ะรวมกันแล้วก็ประมาณสัก 5,000 ได้อยู่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมครับ
ก็มีอยู่นะคะส่งไปให้ลูกต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ส่งให้ลูกที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
พี่แก้วตามีลูกกี่คนครับ
2 คนค่ะ
2 คนคืออยู่ด้วยกันคนหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
และในส่วนของพี่แก้วตานี่ที่หามาได้นำไปใช้ทำอะไรครับ ขายข้าวต้มมัดเนี่ย
ก็เอาไปซื้อใช้จ่ายกับลูกนะคะเอาไปซื้อกับข้าวเอาไว้จ่ายเรื่องลูกไปโรงเรียนนี่นะคะ
ถ้าวันไหนขายไม่ได้นี่ลูกก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมไม่หมายถึงว่าไม่มีไปซื้ออะไรให้ลูกเลย
ก็หยิบยืมเอานะคะ
มีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมครับ
หนูก็มีหนี้นอกระบบอยู่นะคะ
หนี้นอกระบบเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็ประมาณ20,000นะคะ
ยืมมาทำไมครับ
ก็ยืมมาใช้จ่ายในบ้านนี่นะคะให้ค่าเทอมอะไรลูกอย่างนี้นะคะมันไม่พออยู่ค่ะ
แล้วทุกวันนี้จ่ายหนี้ยังไงครับ
หนูก็จ่ายแต่ดอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
จ่ายดอกยังไงครับจ่ายแบบ
จ่ายแบบรายเดือนนะคะดอกมันอยู่1,000นะคะ
1,000 บาทต่อเดือนภาระหนักของพี่แก้วตานี่ก็คือเรื่องลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เพราะว่าลูกก็กำลังเรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหนนะครับ
โรงเรียนวัดหนังนะคะ
เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับ เด็ก
สอนเด็กพิเศษนะคะ ค่ะออกไปขายของเวลาเลิกเรียนลูกก็มานะคะก็มีลุงวินมาส่งนะคะที่หน้า
ตรงที่
ตลาดภูค่ะ
ขายของ ขายตรงตลาดภูตรงไหนของตลาดภูครับ
ค่ะ ตรงหน้าเซเว่นนะคะเซเว่นตลาดภูค่ะ
หน้าเซเว่น
ตอนกลับจะมีวินมอเตอร์ไซค์มารับครับมาที่ร้านครับหน้าเซเว่นตลาดพลูครับช่วยแม่ขายของครับผมช่วยแม่ถึง3 ทุ่มครับกลับพร้อมแม่ขายของพอได้ครับก็บางวันหมดบางวันก็ไม่หมดครับ
คือลูกเขาก็ขยันดีนะ ดูแลแม่แล้วก็ช่วยไปขายของที่ร้านตลอดเลย ยันดึกอะค่ะ จนถึงกลับมาเลย คือน้องก้าวอะเขาก็จะกลับมาซาวข้าวทำข้าวเหนียวไว้พรุ่งนี้เช้าแช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วตอนเช้าเดี๋ยวแม่เขาก็จะมาหุง
เขาก็มาซื้อวัตถุดิบที่นี่คือเผือกอะค่ะซื้อเผือกที่นี่บางทีก็ เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ให้เขาอะสงสารเขาอะค่ะหาเช้ากินค่ำเราก็ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือเขาอะค่ะเขาก็เครดิตดีอะค่ะเย็นก็มาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ทำมาจน จะเที่ยงละเดี๋ยวเราก็คงต้องเตรียมไปขายแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรารีบเตรียมตัวให้เสร็จดีกว่าแล้วออกไปขายกัน
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ใกล้ถึงหรือยังครับ
ใกล้แล้วค่ะตรง
อ๋อเซเว่นนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ตรงหน้าเซเว่นนะคะ
ว้าวติดล้อติด
ยกขึ้นค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
ก็จะมาขายอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่ะค่ะ
ทุกวัน แล้วนั่งยังไงครับตรงนี้
ก็นั่งตรงนี้นะคะ
นั่งตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดน้องก้าวลูกชาย
เพราะมันค่ะ
มาหาก็จะมาตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะลง
นั่งวินมอเตอร์ไซค์ที่บอก
ค่ะ
วนมาลงตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมขอนั่งก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เก้าอี้ที่ถือมาเมื่อกี้ผมขอยืมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ค่ะ
นั่งขายอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ที่เราอยู่คือเซเว่นตลาดพลู
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้ามองไปทางนู้นนะครับจะเห็นตลาดพลู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คนเขาขายของกินกันเยอะๆเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่แก้วตาไม่ไปขายตรงนู้นครับ
ตรงโน้นมันเต็มนะคะเต็มแล้วเราก็มาตั้งตรงนี้ตรงนี้มันก็เป็นป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ
คนลงมาจากรถเมล์เนี่ยเขามาซื้อกันเยอะไหมครับตรงนี้
ก็มาบ้างค่ะมา ก็มีเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยเป็นลูกค้าประจำไหมครับ
มีประจำบ้างนะคะมีขาจรบ้างก็มาค่ะ
ประจำบ้าง เคยเจอแบบคนซื้อเยอะสุดกี่มัดครับ
40 มัดได้ค่ะ
40 มัด
ค่ะ
แล้วมีแบบว่าคนมาสั่งทำไปแบบว่าไปทำบุญไปงานบุญอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีค่ะมีสั่งทีก็ประมาณ100 50 มัด
100 มัดเลย100 มัดนี่ก็คือทั้งหมดที่พี่แก้วตาทำขายต่อวันเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วแบบนั้นคิดราคายังไงครับลดให้เขาไหม
ก็เราจะขายราคาส่งนะคะราคาส่งก็10 บาท
ราคาส่งคือมัดละ 10 บาท
ค่ะ ค่ะถ้าบางท่านก็ไม่ต้องลดเลยอย่างนี้เขาก็ให้แบบว่า เราก็แถมให้บ้างอย่างนี้นะคะ ค่ะ
ถ้าเกิดเขาขอลดเราก็ให้ราคาส่งเขามัดละ10 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ลดไม่ขอลดเราก็จะแถมให้เขาไปด้วย
ค่ะแถมให้เขาไปด้วยค่ะ
โอเคอะสู้ชีวิตอะเขาเป็นคนน่ารักไม่รู้จักทำมาหากินแล้วเขาจะมีลูกเขาอยู่คนนึงแล้วลูกเขาก็ไม่เกนะกลับมาปุ๊บก็จะมาช่วยแม่เขานั่งขายของแต่ขนมเขาอร่อยนะข้าวเหนียวเขาก็อร่อยซื้อสองไส้เลยเขาขายไม่แพงหรอกเขาเพื่อพออยู่ได้เขาน่ารัก
ผ่านมาก็ให้เขากินนะช่วยเขาเอาบุญแกงปลา มะเขือค่ะเอามันก็กินสงสารเขาช่วยกันไปถ้ามีก็ให้แล้วแต่จะมีอะไรแล้วแต่เขามาให้แต่ถ้าไม่มีคือไม่มีเพราะเราก็ไม่ใช่คนรวยเราก็หากินไปเรื่อยๆ
ก็ขายนานอยู่ค่ะเท่าที่เห็นนะก็เห็นเขาเดินเห็นรถเข็นคันเล็กๆผ่านก็เดินผ่านอย่างนี้แทบทุกวันแล้วพี่ก็ให้ของเขาไปกิน บางทีของก็เหลือเยอะเราก็ซื้อ เขาเห็นแล้วมันสงสารอ่ะเขาเดินบางทีเขาเดินสามคนพ่อแม่ลูกใช่แล้วก็อยากช่วยเขาอะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
ปกติลูกค้าที่ซื้อเนี่ยครับชอบไส้กล้วยหรือว่าไส้เผือกมากกว่ากันครับ
ส่วนมากเผือกก็จะขายดีค่ะ
เผือกขายดีกว่าเหรอ
ค่ะ
แต่ผมชอบกินไส้กล้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอลองชิมดูดีกว่า ขอซื้อสัก
ค่ะ
2 มัด
ได้ค่ะ
2 มัด 25 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ 25 บาทขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแกะครับผมแกะชิมเลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าผมเปิดมาแล้วเป็นไส้เผือกทำไงเนี่ย
มีแต่กล้วยแล้วค่ะ <chuckles>
อ๋อเหลือแต่กล้วยเอาเผือกหมดแล้วเหรอครับ
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
ขายดีจริง
ค่ะ <chuckles>
เหลือแต่กล้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมกินตั้งแต่เด็กแล้วแหละข้าวต้มมัดเนี่ย
ค่ะ
อร่อยผมชอบไส้กล้วย
ค่ะ
รสชาติกำลังดีครับกลมกล่อมไม่ได้หวานเกินไป อาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนชอบ ไอ้ข้าวต้มมัดด้วยแหละผมเลยรู้สึกว่ามันอร่อยดีอร่อยอร่อยฮะถั่วดำก็โอเคกล้วยก็โอเครวมๆแล้ว
<chuckles>
อร่อยครับ
ค่ะ <chuckles>
เผือกสองกล้วยสอง
เผือกหมดแล้วค่ะ
เผือกหมดแล้วครับ
สองหมดนะ
ค่ะเหลือแต่กล้วยค่ะเฮีย
เอาแล้วกล้วยสองนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
มาทุกวันเลยไหมครับ
ถ้าเจอนะ
ถ้าเจอ มี
ทำมาไม่หมดแล้วมั้ง
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ โห ขายดีจริงขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่ลูกค้ายืนยันตัวจริงเสียงจริงบอกว่าไส้เผือกอร่อยมากเจ้านี้เท่าไหร่นะ2
ขอบคุณค่ะ
มัดถ้ากินหมดเนี่ยอยู่ท้องอยู่นะครับใช่ไหมอยู่ท้องเลยใช่ไหมครับ
ก็ของเขาอร่อยนะครับก็ถ้าเกิดเจอก็ซื้อครับชอบทั้งสองไส้เจ้านี้รู้สึกจะรสชาติจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หวานพอดีพอดีซึ่งเราอายุเยอะแล้วก็ไม่อยากกินหวานมากแต่กินแล้วหวานมันจะหวานพอดีเลย
กลับมาก็5:30บางทีก็ไม่แน่นอนบางทีก็ทุ่มหนึ่งบางทีอย่างเงี้ยมาช่วยเนี่ยมาช่วยขายบางทีก็ลำบากครับทำงานเดียวสู้อย่างเดียวครับก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัว
วันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นความเป็นนักสู้และก็เป็นคุณแม่ที่เก่งมากๆของพี่แก้วตาเลยนะครับเพราะว่าการขายข้าวต้มมัดเนี่ยกำไรเนี่ยก็ไม่ได้เยอะด้วยแต่ว่าพี่แก้วตาก็สู้เต็มที่ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อหวังอย่างเดียวคืออยากจะให้ลูกชายเนี่ยมีอนาคตที่ดี
ก็หวังให้ลูกเขาช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
คิดแต่เพื่อลูกเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ผมรู้ว่าแม่เหนื่อยครับเพราะแม่ต้องทำของทุกวันเลยครับถ้าผมเรียนจบผมจะไปทำงานหาเงินให้แม่ครับให้แม่ขายของน้อยลงครับแล้วผมหาเงินช่วยเหลือแม่เองครับผมรักแม่มากนะครับ
ครับผมแล้วสำหรับนักสู้ที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินเป็นกำลังใจเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ 10,000 บาทนี้ตั้งใจจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้ให้ลูกนะคะทุนการศึกษาด้วยค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากส่งกำลังใจมาให้พี่แก้วตาและครอบครัวนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยครับส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่แก้วตาได้มีกำลังใจสู้ต่อไปและส่งลูกชายให้ไปถึงฝั่งฝันอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ
ค่ะ
ช่วยส่งกันมาเยอะๆนะครับจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพี่แก้วตาด้วยนะครับและใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยากมาอุดหนุนข้าวต้มมัดของพี่แก้วตานะครับสามารถมาได้ที่ตลาดพลูเลยครับเซเว่นหน้าตลาดพลูเทิดไทย
ค่ะ
23 นะครับขายตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจนถึง 3 ทุ่มเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือใครที่ต้องการสั่งเป็นจำนวนมากๆไปทำบุญนะครับสามารถสั่งล่วงหน้าได้เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้ต้องขอบคุณ CP และ CP Retailing ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อสามารถเขียนเล่าเรื่องราวเข้ามาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด 11120 หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับถึงท้อแท้จากงานแต่ที่บ้านยังมีคนรออยู่ชีวิตต้องสู้เพื่อคนที่รักขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัสครอบครัวพี่แก้วตาและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พี่ขอขอบคุณ ทุกคนที่ช่วยเหลือพี่ พี่จะไม่ลืมพระคุณเลย ขอบคุณซีพีและช่อง22ที่ให้โอกาสพี่กับลูก แก้วตาแก้วจุฬา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ